สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา เล่นเหมือนเดิมนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีที่มาจากโรงแรมนี้นะคะ มารับเลยเหรอคะ โรงแรมนี้ ขอยืมตั๋วหน่อยได้ไหมคะ ได้เลยลูก เมียวเมียว ได้เลยครับได้เลยครับ เอาไปก่อนเอาไปก่อน ผม ไหนนะอุ้ยนี่แอนนี่ครีม นี่ครับนี่ครับนี่ครับ นี่ที่ต้องใช้ใช่ไหมครับ ใช่ค่ะตั๋วมาขึ้นไหนนะคะ ได้ค่ะ คุณต้องเข้าห้อง62เอ้ยอันนั้นไม่ต้องใช้ค่ะเพราะว่าตอนนี้เราถึงแล้วใช่ไหมคะตอนนั้น ตอนที่คุณขึ้นเครื่องบินอยู่คิว92ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ครับคิว2ครับคิวที่2ใช่ไหมคะ โอเคค่ะ เพราะฉะนั้นคุณต้องอยู่ห้องหนึ่ง โอเคครับห้องหนึ่งเดี๋ยวผม ใส่ตัวให้นะครับ ห้องหนึ่งนะคะ ห้องหนึ่งแล้วผมจะไปยังไงนะคะ ห้องหนึ่งผมจะไปไงอะคะ หอจะไปยังไงได้ไงคะ ก็ต้องใช้อันนี้กันสิคะ ขอบคุณครับไปไขใช่ไหมครับใช่ค่ะ ห้องหนึ่งนะคะอย่าลืมนะคะข้างบนตรงประตูจะเขียนตรงคำว่าเลขหนึ่งค่ะ โอเคลูกไปเร็วค่ะ โอ้ห้องนี้ก็สวยเหมือนกันนะ ว้าวว้าวว้าวอุ๊ยอย่านอน แม่คือคนสุดท้ายอะ ปิดเลยจุ๊บโอเคเอาไว้ข้างบนนะ ได้เลยจ้ะ โอ้นี่วางไว้ข้างบน ฉันเริ่มไปฉันมีนี่เธอไปจับมือคนนั้นไปใช่ไหมใช่ ฉีดแอลกอฮอล์ก่อนนะ ได้ปึ๊บ โอเคถูเสร็จแล้วนะ โอเคฉันเอาไว้ตรงนี้ดีกว่า มา จัดของกัน ได้เลยไป ตั๋วเครื่องบินยังไม่ต้องใช้ใช่ไหมคะ นี่ครีม ไว้ทาหน้า มีหวี เดี๋ยวนี่คือครีมใช่ไหม ครีมไว้ด้านนี้หวีไว้ด้านนี้ หวีไว้ข้างบนนี่คือครีมแต่งหน้า <laughs> ต้องสำคัญมากเลย ตั๋วนี่ชุดใช่ไหมคะ นี่ชุดนอนวางไว้ข้างล่าง นี่ชุดไปเที่ยวนี่ชุดไปเที่ยว นี่ชุดทะเล เนาะ นี่ไม่ใส่ โอเค นี่คือชุดไปทะเล นี่คือเสื้อ นี่คือตั๋ว นี่ของเล่น สเปรย์ผม สเปรย์ผม สำคัญ นี่แต่งหน้า นี่สเปรย์ฉีดผมเหมือนกัน ชุดเด็กๆหน่อย นี่เด็ก ชุดเด็กไว้ด้านนี้ แต่หนูจะหยิบไม่ถึงนะคะ ไว้ข้างล่าง ด้านนี้ก็ได้ เด็กจะได้หยิบได้ กระเป๋าไว้ด้านนี้ ไป เก็บกระเป๋ากัน เอาตัวใส่เข้าไปก่อนสิ ก็ได้ โอเคเก็บ นี่ฉันขอไปดูห้องน้ำก่อนนะ ได้เลย ว้าว ห้องน้ำมันสวยมากเลย เหมือนโรงแรมของแท้ๆเลย ห้องน้ำใหญ่มาก ใหญ่กว่าห้องนอนอีก ห้องอาบน้ำสองชักโครกสอง ซิงค์สอง โอ้ผ้าเช็ดตัว ฉันลองมัดดีกว่า ตื่นเต้นอะไรของเขาก็ไม่รู้นะ ว้าวดูฉันสิ โอ๊ย เธอมาใส่ทำไม เธอจะอาบน้ำเหรอ เปล่าหรอกฉันแค่ลอง เดี๋ยวฉันจะใส่เดิม โอเค นี่ ว่าไง ถึงเวลาที่เราต้องอาบน้ำกันแล้วนะกำลังจะเย็นละ จริงเหรอ ล้อเล่น <laughs> ห้องน้ำนี่ก็สวยเหมือนกันนะ นี่เธอ ว่าไง ฉันขอไปอาบน้ำกันได้ไหม ได้สิ ไปเปลี่ยนเสื้อก่อน ดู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  อ้าวเสร็จแล้วนะ ฉันยังไม่อาบหรอกฉันอาบเสร็จไปแล้วไง หนูจะอาบค่ะ เหรอจ๊ะ ใช่ค่ะ งั้นหนูต้องใส่ชุดอาบน้ำก่อน นี่ชุดอาบน้ำหนูนี่ แล้วก็ชุดไป นี่ชุดอาบน้ำ พร้อมที่จะอาบน้ำแล้วล่ะ หนูจะไปเปลี่ยนชุดนอน ชุดนอนคือชุดนี้ ไม่ใช่ชุดนี้สิ ชุดนอนหนูคือชุดนี้ วางไว้ตอนนี้ก่อนจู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  วันนี้ไม่สระผมดีกว่า วันนี้ไม่อยากสระผมงั้นอาบแค่ตัว ดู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  ดู อาบเสร็จแล้ว แล้วก็ใส่ชุดนอน แม่ ว่าไงจ๊ะลูก แม่ใส่ชุดนอนยังอุ๊ยแม่ลืมไป อุ๊ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ชุดนอนเขา เสื้อผ้าอยู่ด้านนี้ เดี๋ยวพ่อต้องนอนอ่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันอาบน้ำตั้งนานแล้วล่ะสงสัย โอ้สงสัยชุดนอน ห้องที่ชุดนอน เฮ้ย ไป จ่าได้เลยจ้ะลูก จุบจุบจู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  จูจู จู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  บายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ดิฉันด้วยค่ะบ๊ายบาย